ว้าวทุกคนพาชมดอกเล็บมือนาง ที่รักจังนำมาไหว้แม่เมื่อคืนวันที่สิบหกค่ะทุกคนดูดูวันนี้นะคะวันที่ยี่สิบแล้วสี่วันค่ะทุกคนดอกยังสดชื่นอยู่เลยดูใบค่ะไม่เหี่ยวค่ะทุกคนดอกก็ไม่เหี่ยวด้วยนะคะว้าวดีจังเลยแสดงว่าเขาปักแจกันได้เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหมคะไม่เหี่ยวเลยในขณะที่ดอกเนี่ยค่ะน่าจะเป็นดอกก้ามปูเรียกดอกอะไรรักจังก็ลืมชื่อน้องนะคะเขาก็เริ่มโรยลาไปแล้วค่ะแต่ดอกเล็บมือนางยังสดชื่นอยู่ล่ะก็ยังมีบางช่อเล็กๆนะคะเพราะว่าเขาเป็นหลายช่อเนี่ยอยู่ในอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าก้านเดียวกันเนาะก็จะมีโรยไปบ้างแต่ส่วนใหญ่ไม่โรยค่ะไม่เหี่ยวไม่โรยค่ะทุกคนยังสดชื่นอยู่เลยว้าวว้าวว้าวดอกเล็บมือนางสีชมพูนะคะทุกคนสีชมพูอ่าสีชมพูค่ะสวยไหมคะยังสวยอยู่เลยที่รักจังนำมาไหว้แม่ค่ะเมื่อคืนวันที่สิบหกค่ะเรียกว่าก็โดนแดดโดนอะไรมาสี่วันค่ะทุกคนดูสิยังงามอยู่เลยอ่ะ <laughs> สวยจังเลยเล็บมือนางว้าวนี่คือต้นน้อยนาค่ะว้าวว้าวว้าวต้นน้องสูงใหญ่มากเลยนะคะแต่น้อง <laughs> น่าจะเรียกว่าดินตรงเนี้ยมันเอ่อเขาเรียกว่าน้ำน้ำเซาะเนาะฝนตกหนักน้ำเซาะแล้วแถมน้องหมามาทำโพรงอีกค่ะโคนมาขุดเป็นหลุมขนาดนี้ต้นน้อยหนาก็เอ็นขนาดนี้เลยต้นนี้อยู่ท้ายสวนนะคะทุกคนน่าจะเป็นพี่สาวมาปลูกเอาไว้ค่ะทุกคนน้องกำลังเติบโตแข็งแรงมีลูกตั้งหนึ่งลูกค่ะทุกคนนี่น้อยหนามีลูกตั้งหนึ่งลูกนะคะแต่ต้นของน้องเย้ล้มไปแล้วเดี๋ยวให้พ่อมาดูแลนะคะให้พ่อมาค้ำค่ะทุกคนดูสิโอ้อุ้ยเห็นรากของน้องนี่น่าจะเป็นรากของน้องนะคะทุกคนที่ชี้ชี้ออกมาแบบนี้โอ้ต้องช่วยน้องและให้น้องพยุงน้องขึ้นเนาะแล้วก็เอาไม้ค้ำน้องไว้ดูสิดินน้องหมามาทำเดี๋ยวให้พ่อเอาจอบนะคะมาขุดดินตบดินตรงเนี้ยให้เป็นพื้นเต็มๆเนาะดูสิน้องหมาสุดยอดค่ะทุกคนความซนของน้องหมามันมาเล่นดินตรงนี้แล้วก็ขุดเนี่ยเป็นโพรงหมดเลยอ่ะเป็นหลุมเป็นโพรงหมดเลยโอ้ซนจริงๆน้องหมานี่โอ้ดูสิสงสารต้นน้อยนาค่ะทุกคนน้องกำลังแบบเติบโตแข็งแรงอย่างดีสมบูรณ์น้องเย้นะคะแต่น้องก็ไม่เฉาไม่อะไรค่ะทุกคนดูสิแถมยังมีลูกตั้งหนึ่งลูกโอ้สงสารสงสารต้องช่วยต้นน้อยนาแล้วบอกให้พ่อมาดูนะคะนี่นะคะทุกคนฝีมือน้องหมาจอมซนนะคะขุดดินเป็นหลุมเลยพ่อก็ต้องโกยดินจากตรงนู้นนะคะที่เขาโกยที่เขาขุดออกไปอะค่ะโกยกลับเข้ามานะคะเอาเข้ามาปิดหลุมที่เป็นหลุมลึกค่ะเอาเก้าอี้มาให้พ่อนั่งนะคะแกจะยืนนานไม่ได้จะเมื่อยเข่าปวดเข่าเนาะนี่ให้พักไปก่อนแล้วก็จะช่วยนะคะเดี๋ยวเอาเอาไม้มาแล้วค่ะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวทำเสาค้ำให้ต้นน้อยหนานะคะเดี๋ยวให้พ่อถมดินตรงนี้ให้มิดก่อน